เมื่อครั้งที่ฉันยังเป็นเด็ก ยังจำคำพูดของใครหลายๆคน ที่คอยย้ำอยู่เสมอว่า เดี๋ยวโตขึ้นก็จะเข้าใจเองยายเด็กขี้สงสัย จะแปลกอะไรล่ะ ในเมื่อบนโลกใบนี้มีเรื่องให้สงสัยมากมาย ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน ที่เด็กน้อยหลั่นล้าอย่างฉัน จะแสดงทีท่าฉลาดแฝงอยู่ในตัวบ้าง ตอนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษา ก็เริ่มสงสัยกับสิ่งรอบตัว ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องกอเอ๋ยกอไก่ ฮอนกฮูกตาเล็กได้หรือเปล่า แอบถามครูป.4 อยู่บ่อยครั้ง คุณครูได้แต่อมยิ้มแล้วเดินจากไป ความสงสัยเก่าๆยังค้างคา มีเรื่องให้น่าคิดเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว วัยประถมศึกษาที่แสนจะมีความสุข ฉันใส่เสื้อมีกระเป๋าหน้า ข้างหนึ่งมีมะขามดอง อีกข้างก็เม็ดมะขามคั่วหอมกรุ่น ไม่แพ้กาแฟอเมซอน ที่คุณครูหลายๆคนสละเวลาพักเที่ยงอันน้อยนิด ไปหาซื้อดื่มกัน อดสงสารคุณครูไม่ได้ ถ้าหนูโตขึ้นเมื่อไหร่ หนูจะต้องเปิดร้านกาแฟหน้าโรงเรียนให้ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีเรื่องสงสัยเพิ่มขึ้นมากมาย ทำไมพระอาทิตย์ถึงขึ้นในตอนเช้า เย็นๆหายไปไหน พอดวงอาทิตย์หายไป เจ้าแม่หนังยางอย่างฉันเลยต้องรีบกลับบ้าน เรื่องนี้ไม่สงสัย เพราะได้จากความสามารถล้วนๆ ทุกครั้งที่ฉันลอยตัวอยู่เหนือเส้นหนังยาง อดที่จะเห็นสายตาชื่นชมจากเพื่อนๆที่เฝ้ามองไม่ได้ พอโตขึ้นมาหน่อย ก็เริ่มสงสัยกับสิ่งรอบตัว ทำไมหมู่บ้านเราชอบปลูกมันสำปะหลัง ทำไมฉันถึงไม่สวยเหมือนแม่ เพื่อนถามฉันว่า ฉันเป็นลูกใครกันแน่ นั่นสิ ลูกพ่อหรือลูกแม่กันนะ อ้าว ฝนตกอีกละ พอหยุดตก ทำไมไม่เก็บน้ำฝนไปให้หมดนะ ไม่ประหยัดน้ำเอาซะเลย โลกใบนี้มีเรื่องน่าสงสัยมากมาย เผลอแผลบเดียว แม่ก็ส่งฉันเข้ามาโรงเรียนที่มีสระบัวอยู่หน้าเสาธง โรงเรียนนี้แปลก แล้วจะเข้าแถวกันยังไงล่ะเนี่ย พ่อแม่ฉันเลือกโรงเรียนนี้เพราะอยู่ใกล้บ้าน โรงเรียนก็สวยดี คุณครูหน้าตาก็งั้นๆน่ะนะ ที่นี่ก็คือ โรงเรียนกันทรอมวิทยาคม พอย้ายมาโรงเรียนใหม่ ก็มีเรื่องใหม่ๆให้คิด อยากรู้อยากเห็นกับข้อสงสัยมากมาย ตามประสาวัยรุ่นหลั่นล้า ที่มองหาเรื่องราว มองหาคำตอบให้กับทุกเรื่อง เรียนมาตั้ง6 ปี มีเพื่อนใหม่ตั้งเยอะแน่ โลกใบเล็กเริ่มเปลี่ยนไป ความสงสัยทำให้เราได้พบคำตอบ ได้เรียนรู้ทำให้เราไม่ยอมหยุดที่จะค้นหาเรื่องราวให้กับตัวเอง ทุกคนล้วนมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เรื่องราวพาเราให้พบกับความสุขและความทุกข์ พาให้เราก้าวไปข้างหน้า แน่ละ ก็เหมือนกับเวลาที่เราออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เราก็ต้องได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัว มีความสุขกับวิวสวยๆข้างทาง เหนื่อยล้า เพราะระยะทางที่เดินช่างแสนไกล ก็เหมือนกับการเรียนรู้ทำให้เราไม่หยุดหาคำตอบให้กับชีวิต นับตั้งแต่ฉันได้เข้ามาเรียนที่นี่ โรงเรียนกันทรอมวิทยาคมแห่งนี้ ฉันมีเพื่อนร่วมทางเสมอ เพื่อนที่ร่วมค้นหาคำตอบ ที่ร่วมทุกข์และสุข เฮฮาด้วยกัน หลั่นล้าไม่เลือกที่ ครูเรียกพวกฉันว่ารุ่น 15 นี่เป็นวัยกระโปรงบาน กางเกงขาสั้น ที่มีเรื่องน่าสงสัย แต่ก่อนฉันมักจะคิดและเก็บความสงสัยไว้คนเดียว แต่ตอนนี้ฉันมีเพื่อนร่วมเส้นทาง พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน เรียนรู้และเข้าใจกับเรื่องที่แสนจะซับซ้อนของชีวิตวัยเรียน ถึงตอนนี้คงอยากรู้ใช่ไหมว่ารุ่น 15 ของฉันมีใครกันบ้าง มารู้จักกับเพื่อนๆของฉันกันดีกว่า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 นายโกเมนสมรัตน์ โคน้อยขี้หลีของห้อง รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน ความใฝ่ฝันอยากเป็นผู้ชายเต็มตัว แหม อีก 2-3 ปีก็เป็นหนุ่มแล้วจ้า เขาบอกว่าโชคดีนะเพื่อน นายชาญณรงค์พวงนิน นนนี่ของห้อง หนุ่มรักครอบครัว เขาบอกว่าถึงเลวแต่มีดี ความใฝ่ฝันอยากมีอนาคตที่สดใส นนนี่ฝากถึงเพื่อนว่าไม่อยากให้ทุกคนเป็นวัชพืชของโลก นางสาวกมลชนกมนตรีวงศ์ สวยใส ไร้มลพิษ และสารรมควัน หญิงแบรนด์เนม ทุกอย่างบนตัวเธอลงท้ายด้วยเลข9 เจ้าแม่โรงจำนำ ฝากอวยพรให้เพื่อนโชคดี นางสาวกาลัญยุตาสมเพชร ชื่อเล่นกวาง ฉายา แม่เฒ่าทารก รู้จักเด็กมากหน้าหลายตา แต่เด็กเหล่านั้นไม่รู้จักเธอเลย อยากมีอาชีพที่มั่นคง เธอบอกว่าถ้าเพื่อนๆขาดเธอไป ก็จะเหมือนขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไป เธอคงไม่รู้หรอกว่า เพื่อนส่วนใหญ่คิดว่าเธอเป็นไส้ติ่ง นางสาวกิ่งการสุดสัง ยายกิ่ง สวยใสไร้สิว เพราะเลยวัยมีสิวมาแล้ว ตอนนี้เริ่มเป็นฝีมากกว่า ครูบัวตูมแอบดีใจที่เมื่อหลายวันก่อนมีสิวผุดขึ้นมาที่หน้าผากอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบอกว่าเธออ่อนนอกแต่แข็งใน เพื่อนๆลงความเห็นว่าจริง เพราะถึงแม้จริงๆแล้วเธอจะเป็นคนฉลาด แต่ภายนอกมักแสดงท่าทางปัญญาอ่อน ชอบจับก้นเด็กอ่อน อนาคตอยากเป็นครูที่สอนเด็กอนุบาล เธอฝากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันเสมอมา ขอบคุณนะ นางสาวยาติกาเลิศศรี น้องฟ้าใสของเรา เธอมักจะเต็มที่กับชีวิตเสมอ เป็นสาวคอมมานโดประจำห้อง อนาคตอยากฟันสวย ครูหลายท่านบอกว่าเมื่อก่อนเธอชอบยิ้มและหัวเราะเสียงดัง ตั้งแต่เธอผ่านศึกคอมมานโดมา เธอมักจะเปลี่ยนเป็นอมยิ้มและปิดปากหัวเราะมากขึ้น เจอแล้วไม่ทักไม่ได้นะเพื่อน นางสาวนิตยาพรสมเพชร ชื่อเล่นยุ้ย เจ๊โหดเหี้ยมประจำห้อง เป็นคนความจำสั้น ทำให้เธอฟันเหยินจนถึงทุกวันนี้ ไม่รู้ทำไมชอบผู้ชายลงพุง อะ ปิยะชอบใจ เธอฝากขอโทษเพื่อนๆที่ชอบด่า ดุ ตำหนิ หลายครั้งที่กรัญญุตาไม่สามารถดับความแค้นด้วยน้ำซันดิวได้ แต่ก็พร้อมให้อภัยเพื่อนเสมอจ้า นางสาวนิลวรรณโพธิสาร ยุ้ยอีกคนของห้อง เพื่อนๆเรียกเธอว่า กระดานโต้คลื่น เพื่อนๆไม่รู้หรอกว่านี่คือแรงผลักดันให้เธอมองหาผู้ชายที่ perfect มาครอบครองให้ได้ในสักวันหนึ่ง ถึงตัวไกลแต่ใจผูกพันจะรักเพื่อนตลอดไปนะ นางสาวบังออนทองนาค ยุ้ยอีกละ ฉายางกช่วยชาติ เอ๊ะ ว่าแต่ชาติเป็นใครอะ อยากเป็นนางสาวไทย ได้ข่าวว่าสุนทรภู่ปีนี้จะมีประกวดเทพีภาษาไทย ลองดูนะ จะคิดถึงเพื่อนเสมอ นางสาวปราณีปัญญา เสียงหัวเราะของเธอจะมาก่อนหน้าตาเสมอ เพราะสังเกตเห็นยาก ทุกครั้งที่ครูเรียกเธอว่าปลวก เธอจะแลบลิ้นแล้วทำท่ามีความสุขเสมอ สวยล่ำ บึกบึน เบิกบาน ถ้าอยากมีครุเป็นของตัวเอง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเพื่อนเหมือนกัน จะดีจะร้ายยังไงเราก็เพื่อนกันนะตัวเอง นางสาวมณีรัตน์อินทองขาว ชื่อเล่น ลอน เธอเป็นข้าวโพดไม่เต็มฝักของห้อง อยากเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง เพราะจะได้ลองก่อนคนซื้อ เธอเป็นคนพูดน้อย ไม่เชื่อ ลองโทรหาเธอดูนะ นางสาวยลดาสมเพชร ยายเตย เก่งวาดรูป ศิษย์รักคุณครูพิมลพัฒน์ ตอนนี้พยายามวาดรูปตัวเองให้เหมือนดาราอยู่ ทุกครั้งที่เธอนิ่ง เธอจะเหมือนซาลาเปาแช่แข็ง เธอศรัทธาคุณหมอพรทิพย์มาก เลยอยากเป็นคุณหมอผ่าศพ โดยเฉพาะศพผู้ชายมักง่าย เธอบอกว่าถึงจะร้ายแต่เราก็จริงใจนะ ฝันดี นางสาวเยาวมานสมเพชร กิฟซ่าของห้อง แรดแต่ไม่ร่าน ในวงเล็บ แรดเงียบ อนาคตอยากดีกว่านี้ รักทุกคนนะ นางสาวลัดดาวันอุตมะ หนูเร ผิวสวยเหมือนเปลือกมะขาม สาวโอเวอร์โหลด เธออยากมีผิวหนังที่ชุ่มชื้น จะได้สวยวันสวยคืน เอาน่า เลิกเรียนนสท.แล้ว คงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ นางสาววรัญญานาคยวน ยายฝันเฟื่อง เธอบอกว่าคนไม่ขาวผิดเสมอ ชอบสีส้มเป็นพิเศษ ดวงตากลมโตของเธอมีประโยชน์เวลามองหาคำตอบดีๆจากโต๊ะสอบข้างๆได้เสมอ ถึงร้ายก็รักนะเพื่อน นางสาววาสนาศรีพัก เอมมี่ ฉายา บ๊วยเข็ม ออมวันนี้รวยวันหน้า อยากเป็นเจ้าของนาเกลือ ผลิตและส่งออกด้วยตนเอง ร้องเก่ง รำเก่ง ได้หมด ยกเว้น เรียนเก่ง โชคดีนะเพื่อน นางสาวสกาวสุพงษ์ เจนนี่ ฉายาผู้หญิงหลั่นล้า อยากพกความสวยมาโรงเรียนบ้าง เธอบอกว่า สักวัน ฉันจะใส่เดฟให้ได้ นางสาวสมใจสุพงษ์ เค้กช็อกโกแลตของเพื่อนๆ เธอเป็นเด็กเส้นที่แม่มาส่งเข้าโรงเรียน ทุกวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่เธอกำลังไปได้สวย ขายดิบขายดี โดยเฉพาะเวลาที่เธอไม่อยู่บ้าน รักนะ จุ๊บจุ๊บ นางสาวสุกัญญาสมเพชร ชื่อเล่น พัก เธอบอกว่าความสวยชนะทุกอย่าง ฉายาโจรสลัด กิ้งกือพันหน้า ปลาร้าจกไห กรรไกรไร้ฝัก อนาคตอยากทำศัลยกรรม ฝากบอกเพื่อนว่าฉันรักแกนะปราณี ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็โอนตังมาละกัน นางสาวสุนิสานันทสิงห์ สาวหน้าม้า ชื่อเล่น คูก้า อนาคตอยากเปิดร้านตัดผม ตรงข้ามร้านขายขนมจีนของแม่ คิดถึงฉุกเฉินมานะเพื่อน โทรหากันบ้างนะ นางสาวสุนิสาน่าชม น้องบี เธอเป็นญาติกับซุปเปอร์แมน เพราะเธอคือซุปเปอร์เมาส์ฉายา ความสุขของกะทิ อนาคตอยากเป็นคนไทยคนเดียวที่ไร้พุง อนาคตยังอีกไกลน้อง นางสาวสุภาวดีเลิศศรี เหมียวเหมียว ฉายา ต่ายอรไทย เธอเป็นสาวสวยแบบเศรษฐกิจพอเพียง คิดถึงเราบ้างนะเพื่อน นางสาวสุวิมลสุพงษ์ยายแคร์เพื่อนเรียกรังแค ฉายา สวยเตี้ย อนาคตอยากเป็นคู่แข่งแพนเค้ก แต่ตอนนี้พยายามสวยกว่าตุ๊กกี้อยู่ รักนะฉึกฉึก นางสาวหฤทัยสุภาพ ชื่อเล่นเล็ก ฉายาสวยจัดจ้าน เธอบอกว่าความสวยมีจำกัด อยากมีอนาคตที่สวยงาม จะคิดถึงเพื่อนตลอดไปนะ นางสาวอนงนาถสมเพชร ชื่อเล่น เต็ม เป็นนักพูดที่หาตัวจับยาก ปากปลาแดกประจำห้อง เธอบอกว่าชีวิตต้องมีรสชาติ อนาคตอยากดัง จะรักตลอดไปนะเพื่อน นางสาวอารยาโพธิสาร ยายนิด ฉายา โต๊ะรีดผ้า เรียบกว่ากระดานโต้คลื่นเล็กน้อย เธอบอกว่า เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อนาคตอยากอวบมากขึ้นหน่อย เธอสารภาพผิดว่า เธอไม่ใช่เด็กเรียนติงต๊อง ก็แค่บ้องและน่ารักเกินไปก็แค่นั้นเอง นางสาวสุภาพรสมเพชร ชื่อเล่นลัก เพื่อนเรียกปอบปากแดง เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เธอมักจะแอบไปนอนเล่นในเล้าไก่อยู่เสมอ เธอมักน้อยใจว่าทำไมป้านุ่มต้องทอดไก่ให้สุกด้วยนะ อนาคตอยากเป็นครู สู้ๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 นายจักกฤษสุพงษ์ในบอล เพื่อนๆเรียกอาเปา เป็นนักเรียนตัวอย่างอีกคน ทั้งเรื่องเรียนและพฤติกรรม อนาคตอยากไปอยู่ท่าเรือแห่งประเทศไทย หนุ่มน้อยผู้มีความหวังอยู่เสมอ เขาบอกว่าตอนนี้ต่างคนต่างไปเพื่อพบอนาคตที่ดีนะเพื่อน นายนิธิโรจน์สิริเทศ หนุ่มบิ๊ก ฉายาตดลืมตัว เพื่อนเรียกว่ากระสู้ชนบท อนาคตอยากเป็นมิสทิฟฟานี การแสดงทุกครั้งของเธอไม่ธรรมดา ขี้อายแต่ใจรักนะเราน่ะ นายปิยะสมรัตน์ ไอยะ หรือขยะนั่นเอง ผู้ชายหลั่นล้า ฉายาขำขันดันเมเชียน รูปนี้หน้าขาวมากมาย พูดไม่เก่งนะ ขอมอบรอยยิ้มแทนคำพูดละกันนะ นายสิริพงษ์สามารถ หนุ่มเบียร์ พระเอกตลอดกาล ละครโรงเรียนเมื่อไหร่ ได้รับบทนำอยู่เสมอ ไม่เข้าใจว่าทำไมละครโรงเรียนต้องมีพระเอกเป็นคนบ้าก็ไม่รู้ อนาคตอยากพาครอบครัวไปตั้งรกราก และเปิดทีมฟุตบอลปัตตานี FC นางสาวกฤตยาเลิศศรี ชื่อเล่นบี เนียงละเฮอะของห้อง เธอมักจะทำตาละห้อย เมื่อเห็นวันนาถือไก่ทอดอยู่เสมอ นางสาวการดาเพชรรัตน์ ชื่อเล่น ไซอิ๋ว ลิงน้อยจอมซน จอมแย่งซีน มีความใฝ่ฝันอยากเป็นครูภาษาไทย รอยยิ้มเธอมีความหมายหลายอย่าง เธอบอกว่า ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่แห่งไหน มิตรภาพจะยังคงเดิม เฮ้ หมายถึงไม่พัฒนาน่ะนะ นางสาวจงดีมนตรีวงศ์ ยายปริก สาวตาคมซะจนเพื่อนๆไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่มีอะไรมากมายในชีวิต แต่อยากมีอะไรมากขึ้นในอนาคต เธออาบน้ำสัปดาห์ละ2 ครั้ง คือวันฝนตกและวันฟ้าใส นางสาวชดาภาวันนุบล ชื่อเล่นโยโย่ แก๊งโบขาวของโรงเรียน เธอบอกว่าในโลกนี้เธอเป็นหนึ่งเสมอ ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ ยกเว้นลดความอ้วน นางสาวยานีพวงพลอย ยายแอ๋ว ปลวกของห้อง พักหลังๆ เธอมักจะรับงานแสดงอยู่บ่อยๆ พอๆกับสิริพงษ์ แต่งตัวง่าย เพราะแต่งยังไงก็เหมือนเดิม จะสวย จะหรู ขอชมพูไว้ก่อน นางสาวณัชชาสมรัตน์ ชื่อเล่นติ๊ตี่ เธอมักจะทำหน้าเด็ก ซึ่งก็ทำให้สมองกับหน้าตาไปด้วยกันได้ ขยันเรียน แต่ไม่สม่ำเสมอเท่าเรื่องกิน นางสาวดวงใจมังคละ ชื่อเล่น นอย สาวรองเท้าแดง เพื่อนบอกว่า เป็นสาวเป็นแซ่ ขนรักแร้ก็ไม่ถอน เธอบอกไม่เป็นไร เพราะเวลาลมพัดจะพริ้วสวยเหมือนโมบายดี อนาคตอยากเป็นครู ไม่มีใครทำให้เราแย่ได้ นอกจากตัวเราเองนะเพื่อน นางสาวธัญวรรณสุพงษ์ชื่อเล่นเตียว ครูเรียกใยธัญพืช ยิ้มได้ตลอดเวลา พอๆกับธีรยุทธ์ ผมม้าของเธอทำให้เพื่อนๆเอื่อมระอาตามๆกัน เธอไม่แคร์สื่อ เพราะเธอเชื่อว่าในอนาคต ผมทรงนี้เท่านั้นจะทำให้มนุษย์อยู่รอด นางสาวทิตพรประมูลชาติ เด็กดาวของห้อง อนาคตอยากเป็นครูภาษาไทย เด็กเรียนหลังห้อง นิ่ง นาน ดูน่าเชื่อถือที่สุดในห้อง เธออยากให้เพื่อนทุกคนเป็นนักเดินทางที่ดี แล้วกำหนดเส้นทางอนาคตด้วยตนเอง ที่สำคัญ พาฉันไปด้วยนะแก นางสาวเนตรนภาทองอ่อน น้องเนตรของเรา ตอนเด็กๆ เธอเป็นคนที่ดูดีมาก มีความใฝ่ฝันอยากเที่ยวรอบโลก ไปกัมพูชาหรือยังจ๊ะ เธอหวั่นใจอยู่ลึกๆว่า เรียนจบแล้วจะมีคนจำเธอได้หรือเปล่า อย่าลืมหนูนะ นางสาวพันรวีชนะผล ชื่อเล่น น้อง เพื่อนเรียก น้ำหนอง อีตูดเป็ด สาวนางรำอีกคน แต่ช่วงนี้งดรับงานชั่วคราวเพราะน้ำหนักเพิ่มขึ้น นางสาวพิไลวรรณสมเพชร ชื่อเล่นโอ ฉายาโอ ไก่สด ความเพ้อฝันติดตัวเธออยู่เสมอ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเธอฝันอยากเป็นอะไร นางสาวลินดาสมเพชร เพื่อนเรียกนกกระจอกเทศ คุณครูอดดีใจไม่ได้ที่เราเรียนจบ เธอมักจะนั่งอยู่หลังห้อง และรอดูว่าเมื่อไหร่ ครูจะออกจากห้องไปสักที คติประจำใจคือ อย่ามายุ่งกับฉัน นางสาววราพรจันทศรี ชื่อเล่น นุ่น สาวนักบัญชี ตอนนี้กำลังฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเอง อย่าลืมลดรายการเครื่องสำอางลงหน่อยนะ อนาคตอยากทำงานต่างจังหวัด นางสาววราพรมนตรีวงศ์ หนูเพียว ฉายาสิงโตทะเลลุ่มแม่น้ำโขง เป็นส่วนหนึ่งของนักสู้พันข้าวเหนียว จริงๆไม่น่ารีดผมมางานเลย อยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธออีกสักครั้ง นางสาววรรณาดอกพวง ฉายาอยากได้ตักจัดให้ เรียนอยู่หน้าห้อง แต่ชอบลอกการบ้านอยู่หลังห้อง สาวตาเล็ก สำเนียงท้องถิ่นชัดเจน อยากเป็นครูคณิตศาสตร์ แต่สอบไม่ติด เอาน่า แหล่งเรียนไม่ไร้เท่าใบพุทรา นางสาวสุกัญญาวงศ์เสด็จ ฉายา แอน แก๊งโบขาว เธอไม่เคยผอมได้เลย แต่เธอก็ไม่อ้วน เป็นชนกลุ่มน้อยในห้องเรียน แต่เธอก็ ไม่น้อยเลยนะ นางสาวสุนันท์ปรีเปรม หนูนัน บุคลิก สวย นิ่ง เงียบ สายตาอ่านกิน ไม่มีเรื่องอะไรที่เธอเห็นว่าทำไม่ได้ แต่ก็ไม่ทำสักที นางสาวสุภาวดีสมรัตน์ ชื่อเล่นติงลี่ เด็กสาวที่หัวเราะอย่างไม่มีเหตุผล เธอมักจะเก็บเหตุผลไว้ที่บ้านเสมอ ลองมองเธอให้ดีๆสิ ถ่ายสิ ว่าเหมือนตัวอะไร ฮึมกรูนา นางสาวสุวิมลสมรัตน์ ยายแป๋ม ฉายากระแหลมเปี้ย สาวน้อยผู้เก็บตัว พูดน้อย กินน้อย หมายถึง 2-3 คำก็หมดจานซะละ ถ้ากลัวเหลือเกินว่าเธอจะลืมเพื่อนๆ พอๆกับเพื่อนๆหลายคนที่เริ่มจะลืมเธอ อะ ล้อเล่นนะ เธอฝากบอกเพื่อนด้วยว่ารักทุกคนจ้า นางสาวอารีรัตน์มนตรีวงศ์ ฉายา กำเปลียสรกเกียง อนาคตอยากไปดูบอลโลกสักครั้ง มีความสนใจคนต่างชาติเป็นพิเศษ นางสาวอุไรรัตน์โพธิสาร น้องหนิง ลักษณะประจำตัวน่ารัก 90 องศา ส่วน 270 องศาที่เหลือดูไม่ได้ เธอมีมุมในการถ่ายรูปที่ถ่ายรูปแล้วดูดี ยกเว้นมุมนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 นายชาญณรงค์รังสี ชื่อเล่นต๋อง ฉายาติงต๊องเหนือมนุษย์ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนืออากาศยังมีดาวพุธ เหนือมนุษย์ก็คือต๋องไง ไปไหนมาไหนก็พกบัตรประชาชนหน่อย จะได้ไม่พลาดเหมือนตอนสอบโอเน็ต นายดุษฎีสุพงษ์ไอหลิว ฉายา ช้างน้อยปิ้ง หนุ่มตีดำของเรา ชอบทำตาเล็ก มองเพื่อนๆด้วยความสงสาร เป็นนักดนตรี เล่นกีตาร์เก่ง ความใฝ่ฝัน อยากผ่าหมาออกจากปาก อย่าลืม ผ่าออกให้หมดล่ะ เพราะมีหลายตัว อนาคตอยากสอนดนตรีให้คนตาบอด นายธีรยุทธเลิศศรี คุณหนูแบงค์ รอยยิ้มเท่านั้นที่ทำให้เรารู้ว่าเขายังอยู่ในห้องเรียน จอมลอกประจำห้อง ได้ดีเพราะเพื่อนช่วย เรียนก็มา กีฬาก็ไม่ขาด แต่มาเฉยๆ ฝากขอบใจเพื่อนๆที่ทำให้เรามีวันนี้ นายภูผาเลิศศรี ซุปเปอร์สตาร์ขาเมาส์ ฝ่ายชายของรุ่น ตอนนี้ใช้โปรโทรสุดคุ้ม 24 ชั่วโมง หมายถึงเครื่องคนอื่นนะ นายสุถากูลสมรัตน์ ไอ้เพื่อ อนาคตอยากเป็นกรรมกร เอ้ย กรรมการตัดสินบอลโลก สำคัญที่สุดคืออยากออกทีวี แต่ต้องรอสัก2 ปีนะ ผมจะดัดฟัน นายอนันตชัยทองละมุน กบพันอึด มีแนวคิดที่ว่า โกหกทั้งชีวิตจิตแจ่มใส ความฝันตอนนี้น่ะเหรอ อยากเจอรถที่หายไป โซนิกสีแดง ใครเจอช่วยบอกด้วยครับ นายอนุรักษ์เกตคำ คุณหนูปาล์ม ไก่ชนคือชีวิต ตอนนี้บุคลิกเริ่มเหมือนไก่ไปทุกทีละ อนาคตอยากมีฟาร์มไก่ชนเป็นของตัวเอง ระวังยายสุภาพรด้วยนะ มีไก่ที่ไหนยายนี่ไม่พลาด นางสาวจันทิมาเพชรรัตน์ ฉายา มิวเนเจอร์กิฟ ตอนนี้พยายามรักษาน้ำหนักอยู่ อนาคตอยากเป็นนักมวยปล้ำ เธอไม่มีอะไรจะฝากเพื่อน นอกจากไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอนะ จุ๊บจุ๊บ นางสาวจิราพรทองละมุน ฉายา จอร์จตักกี้ เธอไต่เต้าจากเด็กเก็บไม้กลอง จนสามารถถีบตัวเองจนได้เป็นนักร้องนำวงหลิวซาว วงที่เล่นดนตรีได้มันที่สุด เธอมีส่วนช่วยให้วงมีชื่อเสียงคงที่เสมอ นางสาวจิรายุเลิศศรี ฉายา ยุกันตัน สาวสกอยประจำปีการศึกษา 2553 อยากทำศัลยกรรมหน้าใหม่ให้ใสกว่าเดิม ไม่นานเกินรอ นางสาวช่อพกาสมเสนา ชื่อเล่น ยูยี่ ตัวจริงโกะมาก ชอบตัดผมทรงสับปะรด แต่ครูอโนไทยบอกเหมือนแก้วมังกรมากกว่า คติประจำใจ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน อยากมันต้องกระซวก อยากหน้าปลวก ปรึกษาฉันได้ นางสาวนิดาวันสินสระ ชื่อเล่น คุณหนูออย ความใฝ่ฝัน อยากเป็นนักจิตวิทยาที่ดังที่สุดในประเทศไทย เธอมักจะสะกดจิตให้เพื่อนบอกความลับให้เธอฟังบ่อยๆ เพื่อนๆ 6/3 อย่ากินเยอะนะจ๊ะ นางสาวฟ้าธิดาสายจันทร์ ชื่อเล่นโม อนาคตอยากมีแฟนเด็ก เพราะตอนนี้แฟนหน้าแก่มาก ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หน้าใสไร้สติต้องเธอคนเนี้ย แล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการนะเพื่อน วงเล็บ ฉันจะไปดูแกเกณฑ์ทหารนะ นางสาวเมธาวีสุพงษ์ฉายาเม 5 ดีกรี หมายถึง โสด โหด เลว เอ๋อ อ้วน อยู่ที่เธอ ความใฝ่ฝันอยากไปดูแกรนด์แคนยอน เคยอยากเปลี่ยนสายการเรียน แต่ไม่อยากจบหลังเพื่อน ก็เลยไม่ย้ายห้อง นางสาวสมฤทัยนันทสิงห์ ฉายา เตยเสริมสวย ความสวยเป็นสิ่งเดียวที่เธอใฝ่ฝันในตอนนี้ อยากเปิดร้านเสริมสวยในหมู่บ้าน ตัด เซ็ต เด็ดเหา 9 บาทจ้า นางสาวสุชาดา พิลาดี ฉายา บิวสาโท โทจนคุ้ม ความใฝ่ฝัน อยากเรียนสถาปัตย์ สาวช่างฝันนางงามหลายเวที วันใดที่ดวงตะวันและดวงจันทร์อยู่บนฟ้าแผ่นเดียวกัน เราจะต้องได้พบกัน และทั้งหมดนี้ก็คือกระโปรงบานขาสั้นรุ่น 15 ทั้ง 70 คนของโรงเรียนกันทรอมวิทยาคม ตอนนี้ชักคอแห้งแล้วล่ะ เอาล่ะ วันนี้เรายังมีเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ อีกมาก ที่รอเพื่อนๆอยู่ ขอยกหน้าที่ดำเนินการให้กับพิธีกรหนุ่มที่หล่อที่สุด และสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียน ส่วนจะเป็นใครนั้น เพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะคะ ขอให้สนุกสนานเฮฮากับ Party Teen Scene 15 นะจ๊ะ